การทำบุญเสริมดวงนะครับสำหรับ 12 ราศีนะก็เลขนำโชคนะครับเดี๋ยวเราจะเปิดไพ่ทายกันเลยครับว่าแต่ละราศีจะต้องทำบุญอะไรครับคนที่เกิดลัคนาราศีเมษครับราศีแรกนะครับท่านมีเลขนำโชคคือเลข 30789 30789นะครับทำบุญบ้านเด็กกำพร้าทำบุญให้กับคนยากไร้นะครับราศีที่2ครับพฤษภครับพฤษภเนี่ยมีเลขนำโชคก็ได้แก่เลข7980 7980นะครับทำบุญด้วยการสร้างพระประธานทำบุญด้วยการสร้างห้องน้ำห้องสุขานะครับราศีถัดไปครับราศีเมถุนนะครับมีเลขนำโชคคือเลข2987ครับ2987นะครับทำบุญกับผู้สูงอายุนะครับแล้วก็ที่สำคัญครับถวายเทียนจำนำพรรษาแล้วก็ทำบุญด้วยการถวายน้ำดื่มนะครับราศีถัดไปครับราศีกรกฎนะครับกรกฎเนี่ยจะมีโชคจากเพศตรงข้ามนะครับเลขนำโชคคือ2347นะครับทำบุญหนึ่งเลยทำบุญบ้านเด็กกำพร้าทำบุญโรงพยาบาลนะครับลัคนาราศีสิงห์ครับราศีสิงห์นี่มีเลขนำโชคคือ6487นะครับ64870นะครับทำบุญด้วยการถวายเทียนจำนำพรรษาแล้วก็ต้อยโลงนะครับสำหรับราศีสิงห์นั่นเองครับต่อไปนะครับลัคนาราศีกันครับราศีกันจะมีโชคนะครับเลขนำโชคคือเลข5104ครับ5104ครับทำบุญด้วยการสร้างพระแล้วก็ทำบุญด้วยการสร้างกุฏิวัดวาอารามนะครับก็จะเสริมดวงสำหรับคนที่เกิดลัคนาราศีกันครับราศีถัดไปครับได้แก่ชาวลัคนาราศีตุลนะครับเลขนำโชคได้แก่เลข0738นะครับทำบุญด้วยการไถ่ชีวิตสัตว์ใหญ่ทำบุญด้วยการปล่อยปลา10ตัวนะครับราศีต่อไปครับลัคนาราศีพฤศจิกครับเลขนำโชคนะครับได้แก่เลข3079 3079แล้วก็หมายเลข1ฮะทำบุญด้วยการถวายหลอดไฟแล้วก็ทำบุญด้วยการถวายน้ำดื่มนะครับราศีถัดไปครับราศีธนูนั่นเองครับธนูเนี่ยทำบุญบ้านเด็กกำพร้าทำบุญกับผู้สูงอายุนะครับเลขนำโชคได้แก่เลข1428นะครับราศีถัดไปครับได้แก่ชาวลัคนาราศีมังกรนะครับมีโอกาสที่จะมีโชคนะครับ16432ฮะ16432ทำบุญด้วยการถวายเทียนทำบุญด้วยการถวายหลอดไฟนะครับราศีถัดไปครับคือชาวราศีกุมครับทำบุญบ้านเด็กกำพร้าทำบุญด้วยการถวายน้ำดื่มนะครับเลขนำโชคได้แก่4087นะครับและราศีสุดท้ายครับได้แก่ชาวลัคนาราศีมีนครับทำบุญด้วยการไถ่ชีวิตสัตว์นะครับแล้วก็ทำบุญโรงพยาบาลนะครับเลขนำโชคคือ67034ครับ67034ครับราศีมีนนั่นเองครับและนี่คือทั้งหมดครับของดวง12ราศีประจำเดือนแล้วก็แนวทางของการทำบุญเสริมดวงเลขนำโชคนะครับก็อาจารย์โจเป็นกำลังใจให้กับทุกคนครับที่ติดตามอาจารย์โจนะครับใครก็ตามก็ดีที่รับชมคลิปนี้อยู่นะครับได้ยินเสียงตรงนี้ครับเป็นกำลังใจให้ขอทุกท่านโชคดีร่ำรวยนะครับอย่าลืมนะครับติดตามอาจารย์โจได้ทางแฟนเพจนะครับอาจารย์โจไลฟ์โค้ชดูแล้วใช่เลยครับแล้วก็ทาง YouTube นะครับ AjarnJoe Channel นะครับแล้วก็ใครมีปัญหาอะไรนะครับเข้ามาปรึกษากันก่อนได้เลยนะครับไม่ต้องกังวลจะต้องเสียค่าใช้จ่ายเข้ามาคุยกันก่อนนะครับว่าแนวทางของการดูดวงอาจารย์โจเป็นยังไงครับที่ @ นะครับที่ Line นะฮะ @AJJOE AjarnJoe นะครับย้ำอีกครั้งนะครับ @ นะครับ AJARNJOE นะครับก็เข้ามาพูดคุยกันหรือติดต่องานติดต่ออะไรก็ทางช่องทางนี้เลยนะครับขอบคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับอาจารย์โจดูดวงด้วยศาสตร์ที่ชื่อว่ามหาสตเลขนะครับแล้วก็โหราศาสตร์ผสมผสานการ coaching consulting นะครับแก้ไขปัญหาแบบตรงจุดตรงประเด็นนะครับแล้วก็เสริมดวงในเรื่องของการวางชื่อมงคล วางเลขมงคล วางเบอร์โทรศัพท์นะครับหรือแม้กระทั่งรหัส mobile banking รหัส ATM ก็เสริมดวงได้นะครับแล้วก็ให้คำปรึกษาทุกมิติครับงานเงินความรักสุขภาพแก้ไขปัญหาที่ต้นเหตุนะครับเช่นอยากจะรู้ว่าท่านทำงานอะไรตรงดวงนะครับทำยังไงให้แก้ไขปัญหาเรื่องการเงินทำยังไงให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงทำยังไงให้ดวงเนี่ยมีความรักที่ดีนะครับก็มีทางออกทุกเรื่องแล้วก็สร้างเป้าหมายชีวิตให้กำลังใจสร้างพลังครับแล้วก็เคลียร์ในเรื่องของวิธีคิด mindset ต่างๆครับเพื่อให้ดวงของท่านเนี่ยดีในทุกๆด้านและก็ในทุกมิติเลยนะครับลากันไปก่อนแล้วนะครับขอให้ท่านโชคดีดวงดีมีความสุขครับรู้ทันดวงรู้ทันชีวิตโค้ชจิตให้ตื่นรู้กับอาจารย์โจไลฟ์โค้ชดูแล้วใช่เลยลาแล้วนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย